อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน พบกับจินาในแม่บ้านเยอรมัน by จินาค่ะ อันนี้เลยนะคะ โรตีไข่ค่ะทุกคน โรตีไข่ที่จินาไปดูมาจากโมมากินนะคะ เขาไปชิมที่พัทยาคือน่ากินมาก จินาไม่รู้จะไปสรรหายังไงก็ทดลองทำดูนะคะ ไปทำกันยังไงนั้นก็อาจจะไม่เหมือนใครนะคะ ไปชมกันค่ะ วันนี้จินาใช้แป้ง 400 กรัมนะคะ แล้วก็ใส่เกลือเข้าไปประมาณครึ่งช้อนชานะคะ ผสมให้เขาเข้ากัน แล้วก็น้ำตาลด้วยนะคะ 1 ช้อนโต๊ะ จัดการให้เขาผสมเข้าด้วยกันเลย ทำบ่อให้เขาตรงกลางหน่อยนะคะ แล้วก็จัดการตอกไข่ได้เลย 1 ฟอง ใส่เข้าไปเลย วันนี้ใช้นมเปรี้ยวนะคะ 200 กรัม น้ำมันประมาณ 1 ช้อนโต๊ะนะคะ รู้สึกว่าน้ำจะน้อยไป เพิ่มน้ำประมาณ 1 ช้อนโต๊ะนะคะ ได้ขนาดนี้ก็พักแป้งไว้แป๊บหนึ่งนะคะ ประมาณ 10-15 นาที เดี๋ยวเรามานวดต่อ เขานิ่มมากเลยนะคะ แบบว่าดีงามมากแล้วอ่ะ คือเนียนมากแล้ว ไม่ต้องนวดนานแค่ตั้งไว้ เขาก็เนียนมากละ หลังจากนี้ก็พักตั้งไว้ประมาณ ครึ่งถึง1 ชั่วโมงได้เลย ได้เวลาแล้วนะคะที่จะมาแบ่งแป้งกัน กำลังได้ที่เลย จากนั้นก็ทาเนยให้เขานิดนึง เนยผสมน้ำมันนะคะ แบ่งก้อนละ 40 นะคะ 40 กรัม นี่ 50 50 ก็ได้ประมาณก้อนละ 47 ถึง 50 กรัมนะคะ แป้งเขาเนียนมากเลย ปั้นเป็นก้อนๆก่อนเลย ไปดูรายการหนึ่งนะคะ รายการโมมาชิมหรือว่าอะไรนี่แหละจำไม่ได้ละ เดี๋ยวต้องไปดูอีกทีหนึ่ง เขาพาไปที่ร้านขายโรตีที่พัทยานะคะ ประมาณว่าโรตีขายดีมากแล้วก็เขาทำออกมาน่ากินมาก จินาก็เลยอยากจะลองทำดูนะคะ ว่าจะทำได้ไหม แต่ด้วยความที่ว่าที่บ้านเนี่ย มีเขาเรียกว่า Buttermilch ถ้าภาษาไทยแปลตรงๆก็เหมือนกับว่าเนยนมหรือว่านมเนยนี่แหละ แต่รสชาติเขาก็เหมือนกับนมเปรี้ยว จินาก็เลยเรียกนมเปรี้ยวเอาเลยแล้วกัน วันนี้ก็ลองทำด้วยนมเปรี้ยวดู ไม่รู้จะยืดได้หรือเปล่า นวดแบบนี้คือดีงามมากเลยนะคะ นวดแบบคร่าวๆแล้วก็ตั้งทิ้งไว้แล้วก็ไปกินข้าว ประมาณเกือบๆ 30 นาที แล้วก็มานวดใหม่อีกครั้งหนึ่ง หลังจากนั้นก็ไปละหมาดแป๊บหนึ่ง ประมาณ 30 นาที ก็มาแบ่งแป้งกันต่อ ผลลัพธ์ออกมาคือแป้งข้าวเหนียวมาก ถ้าจะว่าไปแล้วก็เหมือนกับที่ทำขนมปัง เขาเป็นฟิล์มได้เลยเหมือนกัน ดูแป้งแบบว่าเนียนมากเลย เดี๋ยวก็ทาด้วย เนยแล้วก็น้ำมันผสมไว้ ต้องไปเอาพู่กันแล้วแหละมาทาจะได้ทาง่าย ทาถาดก่อนเลย ยังเล่าไม่จบเลยนะคะ ก็รายการ ช่องของโมมากินเนี่ยนะคะ เขาพาไปชิมอาหารต่างๆนานา อาหารสตรีทฟู้ดนี่แหละคือแบบ น่ากินมากๆ เขาทำโรตีแบบ โรตีแปลกมากเลยนะคะ เหมือนกับบราซิลเลย โรตีลาวาคือน่ากินมาก ก็เลยต้องจัดสักครั้งแล้ว วันนี้ก็ลองโรตีไข่แล้วกัน โรตีไข่ก็ จินาจะไม่แผ่เหมือนเขานะคะ ของเขาแผ่เสร็จแล้วก็ไปตั้งบนกระทะ ซึ่งกระทะของจินาคือกระทะเล็กนะคะ ไม่สามารถที่จะทำแบบนั้นได้ ก็เอาเท่าที่มีนี่แหละ แตะๆเขาหน่อย มาดูว่า โรตีจาก เนยนมหรือว่า นมเปรี้ยว จะยืดได้ไหม ไม่สามารถที่จะยืดได้เท่าที่ควร ทาเนยให้เขานิดนึง ข้างนอกอากาศเย็นนะคะ ลมก็แรงด้วย เริ่มขาดแล้ว จัดการตอกไข่เลยนะคะ ใช้ไข่3ลูกตอก เขาใส่ในชามไว้เลย จากนั้นก็ตีให้เขาเข้ากันเลยนะคะ ต้องแบ่งไข่เอา จืด สวยงามมากเลยนะคะ ระหว่างนี้ก็จินาจัดการ แผ่แป้งไว้แล้วรอ ก็ใส่ แบบนี้ก็แย่สิคะ ก็อยู่เมืองนอกอะใช่ไหม มันเด็กเล่นขายของเลย ไปหากินก็ยาก ถึงอยู่เมืองไทยก็ ถ้าขี้เกียจออกไปข้างนอกก็ทำเองนั่นแหละง่ายดีนะคะ โอเคได้แล้ว ลูกนี้ โอเคเลยนะคะ กินกับไข่ยัดไส้เลยอะ นี่พอจะไหวไหมคะเนี่ย เดี๋ยวมาชิมกันนะคะ ว่าเป็นยังไง นี่อันนี้อีกอันหนึ่ง ดูที่เขาทำเหมือนเบรเซล เขาเรียกว่าอะไรนะ โรตีลาวา แต่นี่คือทอดไว้นานแล้ว ก็เลยไม่เยิ้ม เขาเยิ้มตอนที่ทอดอ่ะ อีกอันหนึ่ง อันนี้จะสวยงามมาก เขาจะนุ่มแล้วก็กรวงมาก ดีงามมากเลย ใส่นมแล้วก็ไปทานกันเลยนะคะ ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ผิดพลาดประการใดก็แนะนำกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ